แล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะผมวันนี้มีตัวละครที่ถือว่ามาใหม่นะครับผมและเป็นโมเดลที่ถือว่าผมถ้าเอาจากความจริงจากผมนะคือโมเดลสวยมากนะครับผมเป็นโมเดลที่ถือว่าหืมคือสุดยอดอะคือสาบานว่า เป็นของคนไทยนะครับผมสาบานว่าเป็นของคือที่ไทยคิดมาคือเนื่องจากเซิร์ฟเกาหลียังไม่มีตัวนี้ด้วยไงเออก็คือตัวนี้มีชื่อว่าเอเรบอสนะครับผมคือตัวละครแม่ง คือมันเท่นะเออเอาตรงๆคือมันเท่ แบบโอ้โห ขนาดผมเป็นผู้ชายนะผมเป็นผู้ชายยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยมันโหถือว่า โคตรสุดยอดเลยว่าได้นะผมนี่ครับผมมาดูการโจมตีคือแบบอื้อหือ อื้อหือโอ้คือใช้ feel แบบเหมือนนาคอสอะเออมันได้ feel แบบคล้ายๆแบบนาคอสอะจริงมันคล้ายๆได้แบบได้ feel เหมือนนาคอสนะผมโอเคเรามาดู skill กันซึ่ง skill จะมีดังต่อไปนี้ก็คือเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโดยตรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดโอลิมปิกนะครับผมแล้วเมื่อจัดโอลิมปิกสำเร็จและดูดสำเร็จนะครับผม จะทำการกักขังทันทีก็คือง่ายๆนะครับผมก็คืออ่ามันจะเหมือน skill ของไวคารัสเนาะแต่ว่าไวคารัสต้องตกเมืองอันนี้คือจัดเมืองเลยครับผมจัดโอลิมปิกตรงไหนก็ได้แม่งก็ถือว่าถ้าดูดติดก็คือจบอะ คือจบเลยนะครับผม ส่วนอีก skill หนึ่งก็จะเป็น skill ของเคที่เหมือนกันนะผมคือ skill แบบมันจะแบบคล้ายๆเหมือนของเคที่เลยเฉพาะนะผมคือเมื่อก่อสร้าง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับผมเมื่อใน turn ของฉันตก landmark ตัวเอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ซึ่งมันหมายความว่าคือคุณต้องแบบสร้างถ้าเกิดคุณก่อสร้างสำเร็จก็สามารถสร้างใช้เอฟเฟกต์โลกโลกมืดได้แล้วเมื่อตก landmark ตัวเองก็สามารถใช้เอฟเฟกต์โลกมืดได้ก็ถือว่าโกงอยู่นะครับผมแล้วก็อีก skill นึงคือย้ายไปยังเมืองตัวเองนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือจากผมแล้วผมดูว่าตัวโหด ตัวหมายถึงตัวละคร ดีไซน์ได้โหดมากนะครับผมแต่ว่า skill ผมว่ามันยังแบบ basic เกินไปนะครับผมโดยเฉพาะไอ้ skill โลกมืดถ้าเป็น skill หมอกอีนี่แม่งโหดยอมรับไอ้นี่แม่งโหดผมบอกไปแล้วไงว่าตัวไหนมี skill หมอกตัวนั้นคือติด meta นะครับผมตัวไหนมี skill หมอกคือตัวนั้นติด meta เลยว่าได้นะครับผมแต่มันก็ถ้าตีถ้ามีตัวหมอกมากเกินไปก็ถือว่าไม่ดีนะครับผมจะถือว่าไม่ค่อยโอเคสักทีเดียวเลยว่าได้นะครับผมโอเค ก็คือถ้าเกิดใครที่คิดจะทำเว้นนี้เนาะก็ทำการสุ่มแพ็คสองร้อยนะครับผมก็วิธีการหาวัตถุดิบก็จะมีดังต่อไปนี้เนาะวัตถุดิบที่จะต้องใช้ก็จะเป็นนะครับผมให้สะสมนะครับผมมังกรสีแดงกับมังกรสีทองอย่างละสองใบนะครับผมเพื่อแลกเป็นเสื้อเกราะเอเรบอสนะครับผมเอ๊ะเอเรเออเอเรถูกแล้วสะสมนะครับผมอ่ามังกรสีดำนะครับผมหนึ่งถึงสาม สองตัวด้วยกันสะสมเกราะเอเรบอสให้ครบห้าอันสามารถแลกการ์ดได้หนึ่งในสามใบนะผมจะมีเอเรบอสอนูบิสแล้วก็เฮโรนี่แต่ถ้าแนะนำจริงๆให้แลกเป็น อนูบิสดีกว่านะครับผมคืออนูบิสได้ใช้งานแล้วรองลงมาก็เป็นเฮโรนี่แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเอเรบอสนะครับผมถ้าเกิดใครที่คิดว่าเอเรบอสมันเล่นได้แล้วมีตัวอีโวอนูบิสหรืออีโวเฮโรนี่ก็ลองเล่นดูแล้วกันเนาะผมแต่ส่วนผมผมว่าน่าจะไม่แลกนะครับผมเพราะว่าสายหมอกก็ถือว่าน่ากลัวนะสำหรับอนูบิสอะเออถือว่าน่ากลัวพอใช้ได้นะครับผมส่วนอีเวนต์ login พิเศษก็แน่นอนว่าให้คุณนะผมสะสมอาวุธของเอเรบอสเนาะก็ หนึ่งใบได้สองร้อยเพชรอ่าถ้าเกิดสะสมสามใบก็ได้สุดยอดลูกบาศก์เพชรสะสมห้าใบนะครับผมเพื่อแลกเป็นเพชรตอรคารสถิตแล้วก็สะสมเจ็ดใบเพื่อแลกเป็นอ่าลูกบาศก์เพชรแต่แนะนำว่าถ้าจะแลกก็คือคุณต้องเก็บให้ครบห้าใบก่อนแล้วกันเนาะแล้วแล้วก็แลกเจ็ดใบทีเดียวไปเลยนะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่า ตัวละครมันดีไซน์ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันเลยว่าได้นะครับผมถ้าเกิดแบบว่าใครที่เก็บเพราะความหล่อเหลา ก็ลองเก็บดูแล้วกันนะครับผมแต่สำหรับผมคือผมไม่ได้สนตรงนี้อยู่แล้วไงก็เลยว่าน่าจะไม่ได้ทำนะครับผมคลิปมันอาจจะดูแบบว่าเออทำไมมันทำคลิป สองถึงสาม วันคือเหมือนแบบคือผมพอ ยังไม่ค่อยเก็ตกับ YouTube เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเหมือนแบบมันจะมีบางถ้าเกิดผมลงประจำอะถามว่าลงได้ไหมมันลงได้แต่ว่าคลิปมันจะโดนแบบมันจะโดนบีบด้วยไงก็เลยคิดว่าเออลองลงแบบวันเว้นวันดูแล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมเอาจริงๆนะยังไม่ถึงสามร้อยเลยอยากให้ถึงไวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่ง ภาวนาเนาะขอให้ถึงไวๆเลยว่าได้นะครับผมก็จะได้ดีใจไปหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนละ ซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย